แต่ก่อนเราได้ยินแต่แบบ beauty is in the eye of the beholder สวยหรือเปล่าแล้วแต่ใครมองเรา ตอนนี้เปิ้ลพยายามจะ encourage ทุกคนว่าแบบ beauty is when you look at your mirror คือหยิบกระจกค่ะ ฉันสวย พอละ เปิ้ลเชื่อว่าทุกคนที่มีความมั่นใจ ความสำเร็จมันไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ เปิ้ลนะคะ กิตติวรรณ รัตนาจารย์เป็นผู้บริหารสูงสุดของ เมิร์ซ เอสเธติกส์ ประเทศไทยค่ะ เมิร์สจริงๆ เราเริ่มต้นด้วยการเป็นบริษัทยาที่ประเทศเยอรมันนะคะ ตั้งแต่ปีคศ 1908 ก็ตอนนี้ก็100กว่าปีแล้ว จนมาถึงการ reorganize ครั้งใหญ่ของ Merz Group และก็เลยเป็นที่มาของกลุ่ม Merz Aesthetics ก็ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นเหมือนเป็นบริษัทย่อยขึ้นมาใน Merz Group ของเรา ถ้าจะถามว่า Merz Aesthetics คือใครก็เราไม่ใช่คลินิกนะคะ เป็นตามความเข้าใจเป็นที่มาที่เราพยายามที่จะทำให้ทั้งคุณหมอ ซึ่งเป็นลูกค้าเรารวมถึงผู้บริโภคเข้าใจว่า Merz เราคือใครเราทำอะไร แต่ถามว่า Merz เราเป็นคลินิกไหมไม่ใช่เราเป็นคู่ค้ากับคลินิก อันนี้น่าจะตรงที่สุดค่ะกับความหมายของคำว่า Merz เป็นใครในตลาดนี้ค่ะ เมิร์สเราจดจัดตั้งตอนปี 2015 ในประเทศไทยนะคะ นับมาถึงวันนี้เนี่ยก็ก้าวสู่ปีที่ 7 ความตั้งใจของเมิร์สเขาบอกแน่ชัดแล้วว่าเขาต้องการที่จะโตในธุรกิจความงามใน aesthetic ตอนที่เขามาชักชวนเรา เปิ้ลก็มีความชอบที่ว่าเราชอบทางนี้อยู่แล้ว แล้วพอมาเจอว่าเฮ้ยมันเป็นบริษัท Pure Aesthetic Company เปิ้ลสามารถพูดได้อย่างนั้น เพราะเขาพูดว่าไม่ว่าเราจะมีนวัตกรรมความงามใดๆ หรือมีผลิตภัณฑ์ใดๆเกิดขึ้นมาเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เรานำเข้ามาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจความงามเท่านั้น เราสนใจตรงนั้นและเราชอบในนโยบายในแนวทางของตัวบริษัทเอง ก็เลยเป็นที่มาที่เราได้มาจอยตั้งแต่ day one เลยค่ะ ตั้งแต่เป็นคนหาออฟฟิศเช่าเล็กๆ นั่งกัน 2 คน จนวันนี้ก็พนักงาน 50 คน 6 ปีเต็มก้าวสู่ปีที่ 7 ค่ะ
6 ปีที่ผ่านมาในแง่ของความสำเร็จนะครับเราประสบความสำเร็จหรือเติบโตขึ้นยังไงบ้างครับ
เติบโตแบบเรียกว่าเขย่งก้าวกระโดดเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าพูดถึงในความเป็นธุรกิจ aesthetic ด้วยกันในระดับ international Merz เองเราถือว่าเราเข้ามาในตลาดเมืองไทยช้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบให้ผู้บริโภคหรือแม้แต่ลูกค้า ซึ่งเป็นคู่ค้าเราคลินิกเนี่ยรู้จักเรามากที่สุด อันนั้นก็เลยเป็นวิธีการที่เราพยายามจะทำงานตรงนั้นหนักมาก และถามว่าผลตอบรับที่ได้เนี่ยก็น่าสนใจ แล้วก็เป็นไปตามความคาดหมาย ด้วยตลาดเองก็โต คนมีความสนใจในเรื่องของความงามมากขึ้นนะคะ ประกอบกับวิธีการกลยุทธ์ในการทำงานของ Merz เองเนี่ยเราทำแตกต่างจากคู่แข่งที่มีอยู่ณขณะนั้นเนี่ยคู่แข่งจะสนใจเฉพาะคลินิกจะโฟกัสที่กลุ่มลูกค้าโดยตรงก็คือแพทย์ แต่ว่า Merz เนี่ยเรามองว่าเราเป็นธุรกิจ B2B2C เราก็สนใจทั้งแพทย์เลยไปจนถึงผู้บริโภคเลย จึงเป็นที่มาที่เราเองนี่แหละที่มาทีหลังแต่เราสร้างการรับรู้ความเข้าใจทั้งในกลุ่มแพทย์และผู้บริโภคทำให้เราได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็มีคุณหมอรวมถึงผู้บริโภครู้จักแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ
คุณเปิ้ลมีแนวคิดยังไงในการสร้าง เมิร์ซ
เปิ้ลแบ่งเป็น2ก้อนมันจะเป็นก้อนของกลยุทธ์ทางการตลาด
ครับ
เรามาทีหลังแต่เราเป็นเจ้าแรกที่เราทำถึงผู้บริโภคทำให้เกิดการรับรู้เกิดการเข้าใจที่ถูกต้อง แต่อีกขาหนึ่งเปิ้ลว่าซึ่งเป็นขาที่สำคัญที่สุดและทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างที่เกินความคาดหมายในวันนี้เนี่ยเปิ้ลว่ามันมาจากคนที่เราเลือกเข้ามาทำงาน คนที่มี culture ในการที่จะ drive business ไปด้วยกัน เราจะเลือกคนที่มี passion เดียวกับเรา ชอบ industry นี้ เปิ้ลว่าอันนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยมีความสนุกสนาน ก็ต้องยอมรับว่าลองผิดลองถูกในการเลือกเข้ามาจนเราเจอคนที่ใช่ว่านี่แหละคือคนที่เหมาะกับการอยู่กับ Merz อันนั้นเปิ้ลว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้ธุรกิจของ Merz เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้อะค่ะ
7 ปีที่ผ่านมาอะไรของ Merz ที่มันยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้วก็อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับ
คือเปิ้ลว่าความเหมือนเดิมเนี่ยมันคือแนวคิดในการทำงานเหมือนเดิมเรายังมีคนทำงานที่มี mindset ในการทำงานเหมือนเดิมถ้าจะมีอะไรที่เปลี่ยนน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงกลยุทธ์เพื่อให้เหมาะสมกับตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วรวมถึงในเรื่องของการเข้าถึงของลูกค้าตอนนี้ลูกค้าของ Merz ผู้บริโภคอยู่ตรงไหนรับสื่อจากตรงไหนเราจะเข้าไปหาลูกค้าให้ถึงที่สุดได้ยังไงตรงนั้นมากกว่าที่เรามีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ
คนพูดถึง Beauty Standard นะครับสำหรับคุณเปิ้ลและ Merz เองอะครับมองประเด็นเหล่านี้ยังไงบ้าง
เรียกว่าเราเห็นในเรามองเป็น social movement ในตอนนี้เลยแล้วเราก็อยากที่จะเป็นหนึ่งในบริษัทที่จะช่วยตอกย้ำหรือว่าช่วยที่จะปรับทัศนคติของคนไทยนะคะในเรื่องของการที่ไม่ยอมรับบทบาทรูปลักษณ์ภายนอกของคนอื่นที่ไม่เป็นไปตามความรู้สึกของเราตรงนั้นเนี่ย Merz เราทำเยอะมากแล้วด้วยความที่เราอยู่ในวงการความงามแล้วกันค่ะเราเจอกลุ่มคนที่หลากหลายมากเราเจอหลายรูปแบบแล้วเราก็เห็นว่าจริงๆแล้ว insight ของเขาอะเขาต้องการการถูกยอมรับจริงๆเราเริ่มต้นมันเป็นแบบนั้นแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่มันจะยั่งยืนต่อไปได้ดีที่สุดเนี่ยคือทำยังไงให้เขามั่นใจ และภูมิใจในแบบที่เขาเป็น ซึ่งก็เลยสอดคล้องกับพันธกิจของ Merz อะค่ะ ในเรื่องของ Confident to be เรามองว่าเราเป็น global vision แต่เป็น local execution เมืองไทยสิ่งที่จะสามารถสะท้อนได้ดีที่สุดสำหรับเปิ้ลเลยเนี่ย เปิ้ลก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่มันตรงก็คือเรื่อง social movement อย่างเราเพิ่งมีแคมเปญเมื่อต้นปีก็คือ This is me ดูดีไม่มีกรอบ อินฟลูเอนเซอร์ที่เราเลือกใช้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความหลากหลาย เช่นน้อง Grace The Face ที่อาจจะมีสีผิวที่ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในคนไทยทั่วไป หรือน้องโมจิที่เป็น transgender น้องต้นที่เป็น drag เราพยายามจะให้น้องๆกลุ่มนี้เป็น spokesperson ที่จะช่วยบอกให้กับทุกๆคนให้รู้ว่าความเป็นเขาในแบบนั้น อัตลักษณ์แบบนั้นเนี่ยมันน่าภูมิใจนะ แล้วเธอควรจะมั่นใจในแบบที่เธอเป็นแบบนี้นะ เพราะพื้นฐานของความมั่นใจเปิ้ลเชื่อว่าทุกคนที่มีความมั่นใจ ความสำเร็จมันไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ คือถ้าคุณมั่นใจปุ๊บ การที่คุณจะออกไปทำงานหรือออกไปใช้ชีวิตเนี่ย คือเกินครึ่งคือคนประสบความสำเร็จไปแล้ว เรียกว่าเป็นพื้นฐานที่เรามีความเชื่อนั้น แล้วเราก็พยายามจะผลักดันความมั่นใจให้กับทุกคนในประเทศไทย โดยอาศัยเนี่ยค่ะกับแคมเปญต่างๆ แล้วก็มีความต่อเนื่องของแคมเปญเพื่อตอกย้ำในเรื่องของ Confident to be เนี่ยไปเรื่อยๆอีกแน่นอนค่ะ เมิร์สหยิบความมั่นใจในรูปลักษณ์ขึ้นมา แต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำเยอะๆนะ แล้วคุณจะได้มั่นใจ ไม่ใช่เลย มุมของเมิร์สคือถ้าคุณชอบศัลยกรรมมาก คุณอยาก make over การที่คุณ make over แล้วคุณมั่นใจ คุณทำเลยค่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ทำอะไรเลย แต่ฉันก็รู้สึกว่าการไม่ทำอะไรเลยคือโอเคมากเลย ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย หมายถึงว่าอันนั้นก็คือ beauty ของคุณ คือแล้วแต่เลย อันนั้นเป็นสิ่งที่เมิร์สอยากจะถ่ายทอดออกไป ต้องยอมรับว่าเราแยกก้อนกันชัดเจน ไม่ใช่ว่าเราทำพันธกิจนี้เพื่อขายของ ไม่เลย เราทำพันธกิจนี้เพื่อเราอยากจะ drive inner ของคนทุกคนว่าอยากให้ยืนอยู่ด้วยความมั่นใจและสิ่งที่ตัวเองเป็นและพึงพอใจมากกว่าค่ะ แต่ก่อนเราได้ยินแต่แบบ beauty is in the eye of the beholder สวยหรือเปล่าแล้วแต่ใครมองเรา ตอนนี้เปิ้ลพยายามจะ encourage ทุกคนว่าแบบ beauty is when you look at your mirror คือหยิบกระจกค่ะ ฉันสวย พอละ นั่นคือแบบที่สุดแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณเดินส่องกระจกแล้วแบบ ฉันสวยนะ คือคุณสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วอะสำหรับเปิ้ล
คุณเปิ้ลมองภาพรวมของธุรกิจความงามในเมืองไทยตอนนี้ยังไงฮะ
เปิ้ลว่าอนาคตดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอย่างตัวเลขของการค้าไทย ปีล่าสุด กลุ่มธุรกิจความงาม คลินิกความงามก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะ วิกฤตโควิดทำให้เราพิสูจได้ว่าตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่เปิ้ลใช้คำว่าไม่ตาย เนื่องด้วยโควิดเป็นเรื่องของสุขภาพ มันเป็นความบังเอิญที่สอดคล้องว่าเป็นช่วงเวลาของคนที่ดูแลตัวเองมากขึ้น เทรนด์ของ self care ก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้น คือในเมื่อเทรนด์มันมา การดูแลตัวเองมันมา เปิ้ลว่าธุรกิจนี้ยังไปได้อีกไกล เปิ้ลว่าภาพรวมตลาดโตแน่นอนค่ะ Double Digit ด้วย ไม่ใช่แค่ Single Digit วันนี้เปิ้ลมองว่าเราโตไปพร้อมตลาด เราโตไปเท่าเท่าตลาดได้เลยค่ะ คือตลาดโตกี่เปอร์เซ็นต์เมิร์สเองเราก็โตเท่าตลาดเลย ในแง่ของกลยุทธ์ของการทำงานของเราเนี่ย เราไปในเชิงของกลยุทธ์ที่เป็นคู่ค้ากัน เราไม่มองตัวเองเป็น trading เช่นแบบขายแต่ของไม่ใช่ เรามอง beyond ตรงนั้นในแง่ของการทำการตลาดคือเป็น partner เราพูดเสมอว่า your success is our success ถ้าคุณหมอประสบความสำเร็จ เราก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงก็ได้ให้คุณหมอหรือว่าคลินิกคู่ค้าของเราเนี่ยแข็งแรงที่สุด เพราะถ้าเขาแข็งแรงเราก็แข็งแรงไปด้วย เปิ้ลว่าเรายังโตได้อีกปี 2565 เปิ้ลว่าธุรกิจของเมิร์สเราน่าจะแตะพันล้านได้แน่นอน 7 ปีเราโต 10 เท่า เป็นตัวเลขที่น่าภาคภูมิใจ แล้วถามว่าโตไปได้อีกไหม เปิ้ลเชื่อว่าในธุรกิจนี้เนี่ย ถ้าในแง่ของตลาดสามารถโตได้ double digit ทุกปี การที่เราจะ double revenue ก็ไม่น่าไกลเกินเอื้อม